เนี่ยค่ะนี่บอกเคยได้จอยกำเตื้อ
ถ่ายคลิปไปตัวอ่ะมาได้ถ่ายคลิปมาเล่น มาเล่น กูควายกูถ่ายคลิปจริง อะไรกัน โต๊ะ แตกหนึ่ง โอ้ โอ้ จะก็ได้จะก็ได้ โอ้ย
โทรศัพท์ตกอ่ะ
เออ มาตกเลยจะให้ทำไง คำ ว้าวประมาณปานกลางเลยแล้วกันนะ โอ้เอาทินวะนี่ เราจะจะได้จะดีนะครับดูดิ มันยังจะเตะกูได้ ตัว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 กับดูที่ใส่มันนะครับตัวที่ใส่มัน โอ้เก่งมากคนเก่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละดีสุดแล้ว นี่อย่างนี้ไปไม่ เร็วเร็วมากชั่วมาก
โทรศัพท์ปิด
แกมันชั่วแกมันชั่วจะขึ้น มาละกัน นิดเดียวนิดเดียวไม่ถึงกับทรมานหรอก อืม ว่าละกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันฆ่าผม มันฆาตกรรมเด็กสาว ใครก็ได้จะกูด้วย ป้าละกะ อย่า อ่ะ สต็อปจะกปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวยัง ก็ต่อ มาละกะ ที่กูตัดกัดมือตัวเองเหรอแกจะฆ่าแกเนี่ย มันสลบเองตื่น จ้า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 สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาอยู่กันเลยกัน เจ็บเจ็บ โอ้ยฉันตบหัวตัวเองเจ็บจังเลยโอ้ยจะกันได้จะกัน โอ้ยอืม อืมเรานอนทำน้องสาว น้องสาวสุดเฮีย อ้า โอ้ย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  ใครวะใคร จะฆ่าแก มาละกะ มาละกะ ช่วยด้วย ลาลา จะจะทำการฆ่าแก ด้วยวิธีชาวโลกที่ฉันเคยทำไว้โอ้ย เราต้องขอตัวลาแค่นี้นะบ๊ายบายไว้เจอกันชาติหน้า